6 อาการของคนหมดใจรั้งยังไงเขาก็ไปอยู่ดีค่ะ ไปฟังกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง สตอรี่ ความรักฉบับพี่แคทค่ะ ข้อที่1นั่นแหละค่ะก็คืออาการของคนเมินเฉยค่ะ ไม่สนใจอะไรไม่กระตือรือร้นที่จะทำอะไรและไม่ใส่ใจอะไรทั้งนั้นค่ะ ข้อที่2นะคะไม่มีเรื่องที่จะคุยด้วย ไม่มีอะไรจะคุยด้วยถามคำตอบคำไม่ถามก็ไม่ตอบอยู่เฉยๆอยู่ไปวันๆนั่นเองค่ะ ข้อที่3นะคะทำอะไรก็ผิดค่ะ ไม่ว่าจะพูดอะไรก็ผิดทำนู่นทำนี่ก็ดูผิดไปหมด เหมือนจะหาเรื่องยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ ลองไปสังเกตดูนะ ข้อที่4ค่ะ เริ่มมองหาข้อเสียของเราแล้วล่ะค่ะว่ามีข้อเสียอะไรบ้างก่อนหน้านี้ ข้อเสียต่างๆนั้นไม่เคยมองเห็นและไม่เคยใส่ใจและยอมรับได้ทุกข้อเสียค่ะ ข้อที่5ค่ะ ไม่มีเวลาติดงาน ติดเพื่อน ติดธุระ และทำนู้นทำนี้ตลอดเลยไม่ค่อยมีเวลาให้เรา นั่นเท่ากับว่าหมดใจแล้วล่ะค่ะ ลองไปสังเกตดูนะคะคำว่าไม่มีเวลาของเขาเมื่อก่อนเคยมีให้เราตลอดเขาไปไหนคะสุดท้ายนะคะติดโทรศัพท์มากขึ้น มีความลับมากขึ้น โทรศัพท์ไม่ค่อยอยากจะวางค่ะ เคยวางตรงไหนตรงนั้นไม่วางแล้วล่ะค่ะ ติดตัวตลอดเวลาและจะไปแอบคุยนั่นเองค่ะ สาวๆคะหนุ่มๆคะแฟนของคุณเป็นแบบนี้บ้างหรือเปล่า ถ้าเป็นแบบนี้นั่นหมายความว่าอาการของคนหมดใจถึงแม้เราจะรั้งยังไงเขาก็ไม่อยู่ค่ะ อย่าปล่อยให้นานนะคะ รีบเคลียร์รีบจบถ้าไม่ไปต่อก็พอแค่นี้ค่ะ คลิปนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าจะมีสตอรี่ความรักดีๆฉบับพี่แคทมาฝากกันอีกค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ